สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม doorkicker2 task force north และนี่คือ Operation in Nightmare โดยธีมของเราในวันนี้นะครับ ก็คือทหารกลุ่มหนึ่งที่ต้องเอาชนะฝันร้ายของพวกเขาไปให้ได้
โอเค มาละ นี่มีเสียงห่านด้วย
เออสงครามหน้าบ้าน
เปิด เฮ้ย ตายหนึ่งเลย
มันโยนระเบิดเข้ากำแพงไม่ได้
สี
เฮ้ย
โอ้โอ้
จีเนียนครับ สโมก
เล่นเล่นในสมอง
เจอหนึ่งเจอหนึ่ง ผมไม่ได้เอาในนะครับ
โอ้ ไม่จำเป็นนะไม่จำเป็น
เจอข้างหน้าข้างหน้า เจอตัวประกันเจอตัวประกัน
ทราบครับ
Cover me cover me
กำลังไปกำลังไป
เราต้องเอาตัวประกันไปไว้ไหนเนี่ย
ทิ้งไว้นั่นแหละ โอเค เข้าอาคารครับ แบ่งกันซ้ายขวา
ผมกำลังลาดตระเวนอยู่ครับโตโต้
ครับผม
ผมไม่มีระเบิดเจาะกำแพงครับผมอยากได้ระเบิดเจาะกำแพงมากเลยผมไม่เอามาครับ
แล้วผมกำลังช่วยตัวประกัน ชีวิตตัวประกันอันล้ำค่า
ไม่จำเป็น
โอ้ไม่
ไม่จำเป็นชีวิตเราล้ำค่ากว่า
โอ้ ตายแล้วครับ ไม่ตายแล้ว
เอ้ย เอ้ย
สวย เฮ้ยคามิคาเซ่
ยังไม่หมด กะมิทำไมกูเป็นคนรับกามิกาเซ่ตลอดเลยอ่ะ
เนี่ยครูบิ๊กทำอะไรวะเนี่ย
ทุกคนเอาจากเขตนะฮะเพื่อความปลอดภัยของพี่ๆน้องๆทุกท่านนะฮะถอยไปจากเขตสีเหลืองนะฮะถอยไปไกลๆนะฮะถอย เอ๊ะ
เวียนหัวแล้วนะ
ยิงแล้ว3 2ปาม
เอา
อ้าวถูกกูตาย
โอ้โหไอ้เหี้ย
No
เย้ยอย่าเดินเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้านะ โอ้โหว้าวว้าว
เยอะเยอะเยอะ ต้องที่หลังต้องไอ้นี้แล้วเว้ยแบบ
มันยิงทนายจากข้างหลังอ่ะ
พอ เอ๊ะจะตายก็จะตายระเบิดก็จะหมดเอาไงดีวะเนี่ย
ป้า
อืม
กูขอโทษนะ
เดี๋ยว
แต่พอดีว่า กู อยากเป็นฮีโร่เนี่ย
อย่าไม่รู้
แล้วเจ้าหน้าที่ดีดอะไร ดูดตัวไหนมา
เจ้าหน้าที่วน เอาไงดี
ดอชาร์จใคร
ระเบิดระเบิดระเบิด
มันระเบิดใช้ระเบิดอันนี้ได้ปะแกเน็ตได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้
โอ้โหงั้นจบแล้ว
เดี๋ยว
ไม่มีเลยมีแต่สโมกมีแต่แฟดกับระเบิดธรรมดา ไม่มีจบแม่งนั่นแหละกลับบ้านกลับบ้าน
จบ
ภารกิจเสร็จแล้ว
แกทำอะไรลงไปนะพีบ้าแกทำอะไรลงไป
ไม่
แกทำอะไร
ยอดเยี่ยมทหารดีวะ ไปละ
ผมจะระหว่างที่ทุกคนสู้กันผมไปนี่ ผม
อ่า
จะลัสไปกันด้านหลัง ให้
มัน
อ๋อจะบอมเลยเหรอ
ทุกคนเคลียร์ตัวข้าง
ต้องระเบิดกำแพงนี้อ่ะสองอันนะเว้ย
เออมีกำแพงสองชั้นด้วยแถมหนาด้วยเนี่ย
ผมมี ผมมีครับ
ตรงนี้อันหนึ่งแล้วตรงนี้อีกอันหนึ่งนะ
ผมเชื่อว่าถ้าไม่มีคนของผมตายสักคนหนึ่งมันจะมีระเบิดมากพอ
ไม่ก็ไปทางนี้ดิกำแพงมันไม่ต้องไอ้นั่นหรอไม่ต้องทำ
อ๋อ
อ๋อได้ครับผมครับ
ด้วยความที่ผมอยู่กับผู้พันโตโต้มานานผมจะเชื่อใจในผู้พันโตโต้
ข้างบนอ่ะ ไปทางข้างบนดีกว่าข้างบนกำแพงมันชั้นเดียวมาก
เหี้ยสมแล้วที่เป็นเกม multiplayer ต้องทำให้เล่นยากขึ้น
อยากเกิน
สมแล้วที่เป็น level designer ระดับโลก ฮิเดโอโคจิมะต้องโทรมาถาม
ออกแบบเหี้ยอะไรคนเล่นไม่ได้เลย
ยืนคุ้มมัน
เนี่ยถ้าระเบิดตรงนี้ได้นะ ขอกลางๆนี้ได้ปะไหน
มายืนแถว
มีเกลื่อน
ช่วย
กดระเบิดได้เลยครับ
ยิงฝั่งนี้แล้ว
เอาแล้วทำไมไม่ยิง ยิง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 
ยิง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 เอาไม่ใช่
เปิดประตู
ระวัง
ระวังระวัง
เฮ้ยไม่ตายว่ะเราสุดยอด
เดี๋ยวนะอ๋อ
เงี้ยกูตาย
เฮ้ยเฮ้ยเหลือไอ้สีส้มไอ้ฟ้าฟ้าตะวัดเดียวนะเว้ย ไม่ได้
เยอะนะข้างในระวังนะ
เยอะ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 ดีที่ถือโล่มันไม่เป็นไร
เย้ย โอ้โห โอ้โห อย่างเยอะ เอ้ย เอาว่ะสีฟ้า สู้
<laughs> ยิงกับแม่งไม่ยอมตายสักทีไอ้เหี้ยถือโล่แม่งก็แบบไม่กะจะยิงขาไม่กะจะยิงอะไรเลย
ปวดจังวะ
โอเค
สวย
โอเค
สวย
ยิงไม่แม่นนะแต่ว่า
มันยิงไม่แม่นแต่ว่ามัน เย้
จบ ปิดเกมปิด
วู้
ว้าว
จ็อบ นี่ฮอตเทล็อตหนึ่งไม่เป็นไร
เออ
เอื้อเรียบร้อยแก๊งรอดอล่วง
โอ้ โอ้ my god this is perfect กูกลับแล้ว
เอื้อ
อ้าว
ไม่ให้กลับมันไม่ให้กลับอ่ะ
ไม่ให้กลับ
มันไม่ให้กลับอ่ะ
มันไม่ให้กลับ